สวัสดีครับ วันนี้วันที่วันแม่นะครับ สิบสอง สิงหานะครับ ก็โครงฟางพวงหรีดนะครับของเรา มีพร้อมจำหน่ายนะครับ ก็มี วงกลมนะครับ แบบหน้าพัดลมนะครับ หยดน้ำนะครับ มีขนาด ตั้งแต่ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นขนาดที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดที่เราทำนะครับ แล้วก็มีแบบ ครึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมก็มีนะครับ เป็นหน้าพัดลมขนาดต่างๆนะครับ หน้าพัดลมก็จะมี สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ หน้าพัดลมเราก็จะมัด เล็กๆนะครับ หรือต้องการที่จะอ้วนกว่านี้ก็ก็ทำได้นะครับ เพราะเราทำเองนะครับ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แต่ให้มัดให้มัดเล็กๆนะครับ มัดไม่ใหญ่มากนะครับ หยดน้ำวงกลมวงรีนะครับ งานเรามี เรามัดทุกวันนะครับ เราทำทุกวันนะครับ อันนี้เป็นหยดน้ำขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูขนาด อันนี้เป็นขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ก็จะเล็ก ครับ แล้วก็ขนาดใหญ่นี่ฮะเป็นขนาดใหญ่ที่เราที่เราทำนะครับ เป็นขนาดยี่สิบนิ้วนะครับ หยดน้ำวงกลมวงรีนะครับ เรา เรามีนะครับ แล้วก็ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวให้เทียบกับ ยี่สิบ กับ สิบเจ็ด นะครับ ครับ เราทำเองในชุมชนนะครับ ในหมู่บ้านของเราแล้วก็ เราก็ ทำเองขายเองนะครับ ลูกค้าที่จะวิ่งเข้ามารับก็ อยู่ใกล้ๆก็ ผมอยู่ที่โคราชนะครับอำเภอพิมายนะครับ ใครที่ผ่านมาก็แวะเข้ามารับได้นะครับ ก็จะ ได้ราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าส่งนะครับ ท่านก็ เดี๋ยวผมให้ดูงานวงรีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวงรีนะครับ หยดน้ำวงกลมวงรีนะครับ สิบสาม นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็ เอ่อ หรือที่จะแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง ห้า สาม เก้า เอ่อ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ ขอบคุณครับ